สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาอัปเดตล่าสุดเกี่ยวกับเงินเยียวยาที่จะ ช่วยเหลือ กลุ่มที่ได้รับผลกระทบ จากการสั่งปิดแคมป์คนงานกับร้านอาหารนะคะ ก็จะมี 6 จังหวัดที่ได้รับผลกระทบจากการปิดครั้งนี้นะคะ ก็จะมีกรุงเทพและปริมณฑลก็คือกรุงเทพสมุทรปราการ นนทบุรีปทุมธานี สมุทรสาครนครปฐม 6 จังหวัดนี้นะคะ ที่รัฐสั่งปิดแคมป์คนงาน แล้วก็สั่งปิดร้านอาหาร เพราะฉะนั้นมติครม.วันนี้ก็ มีออกมา เยียวยา 1 เดือนนะคะ ก็มี 1ผู้ประกันตนหมายถึงว่าลูกจ้าง ที่อยู่ในระบบประกันสังคม ท่านก็จะได้รับเงินเยียวยา 50% แต่ไม่เกิน 7,500 บาท นะคะ แล้วก็เงิน เยียวยาเพิ่มอีก 2,000 นะ อันนี้ในฝั่งของลูกจ้างนะคะ ทีนี้ นายจ้างที่อยู่ในระบบผู้ประกันตนเหมือนกันเนี่ย ก็คือท่านก็จะได้รับเงินเยียวยา 3,000 บาท 3,000 บาท แต่ว่า 3,000 บาทต่อลูกจ้าง 1 คนนะคะ แต่จะไม่เกิน 200 คน ก็คือถ้าเกิดท่านมีลูกจ้าง 100 คน ท่านก็จะได้เต็มทั้ง 100 คนนะคะ แต่ถ้าท่านมีลูกจ้างเกิน 200 ก็คือ 201 202 เนี่ย ท่านก็จะได้แค่ 200 นะคะ 200 คูณ 3,000 ก็ 600,000 อันนี้คือในส่วนของนายจ้างที่จะได้รับเงินเยียวยาช่วยเหลือตรงนี้นะคะ ในส่วนที่ ไม่ได้อยู่ในประกันสังคม อันนี้ลูกจ้าง ก็ให้นายจ้าง ไป ลงทะเบียนกับประกันสังคมนะคะ ก็คือไปเข้าระบบประกันสังคม อันนี้ ก็จะได้ผลประโยชน์ทั้งสองฝ่าย ก็คือ ลูกจ้างเนี่ยก็จะได้เงินช่วยเหลือ 2,000 บาท ส่วนนายจ้างก็จะได้เงินช่วยเหลือ 3,000 บาท นะคะ แต่ว่า ลูกจ้างที่เพิ่งเข้าเนี่ยเพิ่ง สมัครภายในเดือนกรกฎานะคะ ที่เพิ่งสมัครในเดือนกรกฎาเนี่ยก็จะได้แค่ 2,000 บาทนะคะ ไอ้เงิน เยียวยาที่ว่า 50% หรือไม่เกิน 7,500 บาท อันนี้จะไม่ได้รับเพราะว่าท่านเพิ่งเข้าระบบ นะคะ อันนี้ สำหรับลูกจ้างที่ยังไม่ได้เข้าระบบ นะคะยังไงก็นายจ้างก็ จัดการ ดำเนินการให้ลูกจ้างด้วยก็จะได้มี ผลประโยชน์กันทั้งสองฝ่าย หรืออีกอันนึงก็คือ ที่เป็นร้านทั่วไปธรรมดาเหมือนร้านขายของกินของอะไรอย่างเงี้ย ในตลาดหรืออะไรแบบนี้นะคะ ที่ไม่ได้อยู่ในระบบประกันสังคมก็คือ เป็นผู้ประกอบการแต่ว่า ไม่ได้ มีลูกจ้าง อันนี้ก็ให้ไปลงที่ถุงเงินนะคะลงทะเบียนที่ถุงเงินท่านก็จะได้รับเงินเยียวยา 3,000 บาท แล้วก็ ถ้ายังไม่ได้เคย ร่วม ตรงนี้ยังไม่มีแอปถุงเงินไม่มีอะไรเงี้ยก็ให้ไปลงทะเบียน ในรายการคนละครึ่ง อันเนี้ย ท่านก็จะได้รับการเยียวยา 3,000 นะคะ ยังไงก็ รีบๆดำเนินการนะคะ ข่าวสาร ล่าสุดของวันนี้ก็มีเท่านี้ค่ะยังไงก็ ฝากเพื่อนๆ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ